ดอกไม้ไฟ ปลิวพริ้ว ลิ่วสู่ฟ้า ดวงดารา ฉายแสง แห่งศักดิ์ศรี แสงเทียนส่อง ต้องผืนปฐพี ทั่วธานี พร้อมถวายคำอวยชัย 28 กรกฎาคม อุดมฤกษ์ พระเกียรติเกริก บารมีกว้าง สว่างไสว น้อมเกล้านบ ราชาถวายพระพรชัย มงคลสมัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายปริญญาแสงสุวรรณ อธิบดีกรมท่าอากาศยาน คณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้างกรมท่าอากาศยาน